เอาใครก่อนของซอนญ่ากันก็ได้เบียเวอร์นี่เราไม่ได้เซตกันมาเลยนะ
มาเริ่ม เริ่มของซา ของซาเป็นรูปเอ่อที่ใช้มานานแล้วค่ะ เห็นไหมอะ <laughs> มันเป็นรูปของซาเองแล้วก็มีหมาน้อยของหนู คือเป็นนั่งอยู่บนเค้กวันเกิดค่ะ เพราะว่าเพื่อนสนิทวาดรูปให้ คือเพื่อนหนูเป็นเรียนแบบพวกกราฟิกมาแล้วแบบวาดรูปให้วันเกิดแล้วก็ชอบจริงๆอ่ะวัน first episode อ่ะชีก็เป็นคนวาดรูปให้เราใช่
เอาให้พวกเราใช่ไหม
วาดรูปมาให้จ้ากับลูกหมีด้วยแล้วก็
น่ารักค่ะ
ใช่
เห็นเขาใช้นานแล้วอันเนี้ยของลูกหมีก็เป็นรูปหนังสืออันนี้ก็ใช้มาแบบน่าจะสี่ปีได้แล้วมั้งใช่ค่ะเกินอ่ะหมีเป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนรูปแล้วก็พอรู้ตัวอีกทีก็คือนานมากแล้วเป็นรูปจากหน้าหนึ่งของในหนังสือซึ่งเป็นหนังสือที่หมีชอบเป็นหนังสือที่รู้สึกว่ามันสคริปต์ตั้งสคริปต์ความเป็นเด็กของหมีขึ้นมาโตขึ้นหลายๆอย่างที่เราอ่านจากในหนังสือเนี่ยมันส่งผลกับความคิดหมีแล้วก็ส่งผลกับการใช้ชีวิตก็เลยรู้สึกว่าอ่ะตั้งไว้เป็นเครื่องเตือนใจเราว่าเวลาเราทำอะไรก็นึกถึงหนังสือเล่มนี้ค่ะหมีรู้สึกว่า
สิ ใช่
ไอ้หน้าจอเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอาจจะไม่ได้มีเวลาจ้องมันบ่อยอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าหนึ่งคือหมีไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอะไรด้วยหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอันสิ่งที่มีอยู่อ่ะมันค่อนข้างที่จะรีมายเราอะไรบางอย่างเรื่อยๆอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคชอบอันนี้ก็ใช้ไปเรื่อยหมีเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรบ่อยๆค่ะ
ใช่ เตือนใจ